กราบสวัสดีเจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องตำบลบวกค้างที่ฮัก และเคารพทุกๆท่านนะเจ้า สำหรับในวันนี้เจ้ามาปากับเสียงไร้สายของเทศบาลตำบลบวกค้าง โดยเราจะมีการกระจายเสียงนะเจ้า ทุกวันพุธและก็วันศุกร์ตั้งแต่เวลาสี่โมงเกิงเป็นต้นไปนะเจ้า โดยทุกวันพุธนะเจ้าเราจะมีการกระจายเสียงโดยใช้ภาษาเมืองนะเจ้า หรือว่าภาษาล้านนาของเฮาในส่วนของวันศุกร์เจ้าจะเป็นการไลฟ์สดนะเจ้าการอ่านข่าวโดยใช้ภาษายองนะเจ้า ในวันนี้เจ้าเฮามาป้ากันในวันพุธที่สามเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับรายการบวกค้างนิวข่าวสารจากเทศบาลตำบลบวกค้างเจ้า โดยมีข้าเจ้านางสาววรภาพิญโยจิต นักประชาสัมพันธ์ของเทศบาลตำบลบวกค้างก่อฮับหน้าที่นะเจ้าเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้เจ้า สำหรับข่าวแรกในวันนี้เจ้า เป็นข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันที่สามสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในส่วนของภาคเหนือของเฮานั้นนะเจ้า ในช่วงนี้ฝนฟ้าคะนองจะลดลงเหลือแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ โดยกรมอุตุนิยมวิทยานะเจ้าได้มีการพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปตั้งหน้า ประเทศไทยจะมีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง เนื่องจากมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อนพัดปกคลุมทะเลอันดามันของประเทศไทยและอ่าวไทย ในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำได้มีการปกคลุมเจ้าในบริเวณเวียดนามตอนบน จึงทำให้ภาคเหนือของเฮามีฝนฟ้าคะนองร้อยละสาวของพื้นที่ ส่วนมากจะตกที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ ในช่วงตั้งแต่วันที่สามถึงสิบหกสิงหาคม จะมีฝนฟ้าคะนองที่อาจจะมีเพิ่มขึ้นนะเจ้า ตั้งแต่วันที่สามถึงสิบเอ็ดจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามถึงสี่สิบของพื้นที่ ในส่วนของวันที่สองถึงสิบหกจะมีฝนฟ้าคะนองที่เพิ่มหนักขึ้นเจ้า ร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่ และอาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะเจ้า อย่างใดก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะเจ้า ของท่านได้ดูแลในส่วนของสุขภาพตัวเก่า รวมไปถึงเจ้าหากเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมฉับพลัน หรือว่าเกิดเหตุการณ์เกี่ยวกับพายุต่างๆนะเจ้า ท่านสามารถแจ้งมาที่งานป้องกันของเทศบาลตำบลบวกค้างได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะเจ้า สำหรับข่าวต่อไปเจ้าจะเป็นข่าวเกี่ยวกับการปฏิบัติงานของเทศบาลตำบลบวกค้างเจ้า เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาเจ้า นายกเกษรินมูลลังสีนะเจ้า นายกเทศมนตรีตำบลบวกค้าง พร้อมกับคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาล ตลอดจนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้มีการลงพื้นที่ในการตรวจสอบปัญหาน้ำเสียและกลิ่นเหม็นรบกวนจากโรงงานปลาหมึกกรอบของผู้ประกอบการนะเจ้าที่อยู่ในพื้นที่บ้านยาปายหมู่ที่เจ็ด โดยหลังที่หลังจากที่เทศบาลได้มีการตักเตือนและประสานให้ผู้ประกอบการนะเจ้าได้มีการเร่งแก้ไขปรับปรุงระบบน้ำให้เป็นมาตรฐานปรากฏว่าในส่วนของผู้ประกอบการเจ้ายังคงมีการปล่อยน้ำเสียลงสู่บริเวณอ่าปะท้องว่าคลองนะเจ้าส่งผลทำให้เปิดปัญหาน้ำเน่าเสียและส่งกลิ่นเหม็นในชุมชนจึงทำให้ได้มีการร้องเรียนเข้ามาแหมรอบหนึ่งนะเจ้าโดยทั้งนี้เจ้าทางเจ้าหน้าที่ของเฮาโดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมจะได้มีการดำเนินการตามขั้นตอนและกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะเจ้าอย่างใดก็ตามเจ้าเฮาก็ยังคงบ่นิ่งนอนใจทุกปัญหานะเจ้าที่เกิดขึ้นในตำบลบัวกลางนะเจ้าท่านนายกพร้อมทีมงานมีความตั้งใจที่จะช่วยเหลือและก็แก้ไขให้ถูกต้องนะเจ้า ในส่วนของข่าวต่อไปเจ้าหลังจากที่ท่านนายกนะเจ้าได้ลงไปที่โรงงานปลาหมึกกรอบแล้วนะเจ้าได้ขี่รถมาปรากฏว่าไปปะคนที่กำลังนำขยะนะเจ้าไปทิ้งเรี่ยราดที่บริเวณที่สาธารณประโยชน์ของหมู่บ้านหมู่ที่เจ็ดยาปายจึงได้มีการตักเตือนนะเจ้าแล้วก็ฝากไปยัง อ่าเปิ้นฮ้องว่าฝากไปยัง ลูกพี่นะเจ้าหรือว่านายจ้างเนาะของแรงงานที่เปิ้นนำขยะมาขว้างเจ้า ทั้งนี้เพื่อที่จะได้มีการแก้ไขปัญหาการทิ้งขยะนะเจ้าในพื้นที่ของที่สาธารณะของเทศบาลตำบลบัวกลางนะเจ้าซึ่งในส่วนของขยะต่างๆนั้นนะเจ้าทางชุมชนทางหมู่บ้านทางครัวเรือนสามารถที่จะนำขยะของท่านใส่บรรจุในถุงแล้วก็นำมัดไว้นะเจ้าบริเวณ หน้าบ้านท่านหรือว่าข้างถนนโดยเปิ้นจะมีเจ้าหน้าที่นะเจ้าซึ่งเป็นผู้ประกอบการเอกชนเปิ้นจะมีการออกมาหาบขยะแล้วก็นำไปกำจัดที่ถูกต้องนะเจ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยหากท่านนำขยะนะเจ้าในบ้านของท่านบ่จะเป็นเศษวัชพืชเศษกิ่งไม้ใบไม้รวมไปถึงขยะต่างๆนะเจ้านำไปทิ้งที่อ่าที่สาธารณประโยชน์ ท่านจะโดนดำเนินคดีฐานการทิ้งขยะนะเจ้าโดยในครั้งนี้เจ้าเฮาได้มีการตักเตือนเบื้องต้นนะเจ้าหากป้าแห่งครั้งหนึ่งก็คงจะต้องมีการดำเนินคดีเพราะฉะนั้นเจ้าเทศบาลตำบลบวกค้างขอความร่วมมือพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ฮือขว้างขยะถูกตี้ถูกเวลาเพื่อความสะอาดและสิ่งแวดล้อมที่ดีของชุมชนบ้านเฮานะเจ้า ค่ะต่อไปเจ้าในส่วนของนะเจ้า วันเดียวกันเจ้าวันที่สิบแปดสิงหานั้นท่านนายกนะเจ้าพร้อมกับคณะผู้บริหารได้มีการลงพื้นที่ร่วมกับคณะสงฆ์เจ้าของตำบลบัวกลางและในส่วนของอ่าภาคีเครือข่ายหลายส่วนบ่ว่าจะเป็นกองทุนสวัสดิการ สังคมเทศบาลตำบลบัวกลางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านปะตานนะเจ้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเกาะเสลียม ผู้นำชุมชน และในส่วนของสมาชิกอสมและอทลนะเจ้า ขอสมาอภัยตัวเองนะเจ้า ในส่วนของนะเจ้าการลงพื้นที่ในครั้งนี้ก็ได้มีการนำสิ่งของนะเจ้าไปเป็นกำลังใจให้สำหรับ ตามอน มอบสิ่งของ
เจ้า ในวันที่สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเจ้า นายกเทศมนตรีตำบลบวกค้างเจ้าพร้อมคณะผู้บริหารและก่อคณะสงฆ์ ร่วมลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจ ผู้ป่วยติดเตียงในตำบลบวกค้างเจ้า นางสาวเกษรินมูลรังสีนายกเทศมนตรีตำบลบวกค้าง ก็ได้เข้าร่วมกับคณะสงฆ์ตำบลบวกค้างนำโดยพระครูพิสารบุญโยอุปถัมภ์เจ้าอาวาสขออภัยเจ้าเจ้าคณะตำบลบวกค้างเจ้าอาวาสวัดก่อเสลียมเจ้าลงพื้นที่เยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงในเขตพื้นที่ตำบลบวกค้างเจ้า เป็นการบูรณาการความร่วมมือจากหลายภาคส่วนตัวกันบ่ว่าจะเป็นคณะสงฆ์ตำบลบวกค้างเทศบาลตำบลบวกค้างกองทุนสวัสดิการสังคมเทศบาลตำบลบวกค้างโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านปาตานและก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านก่อเสลียมผู้นำชุมชนและก็สมาชิกอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสมรวมถึงอทรของตำบลบวกค้างตัวกันเจ้า ในครั้งนี้เจ้าเพื่อมุ่งเน้นการดูแลเอาใจใส่ผู้ป่วยติดเตียงให้ได้รับทั้งกำลังใจและการช่วยเหลือที่จำเป็นบ่ว่าจะเป็นการสนับสนุนสิ่งของอุปโภคบริโภค การติดตามสุขภาพเบื้องต้น รวมถึงการให้กำลังใจแก่ครอบครัวของผู้ป่วย บรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่นเจ้า ทั้งภาครัฐ ภาคศาสนา และก็ภาคประชาชน ที่พร้อมใจกันสร้างรอยยิ้ม และก็กำลังใจ แก่ผู้ป่วยและครอบครัว การดำเนินกิจกรรมครั้งนี้เจ้ายังสะท้อนให้ถึงเจตนารมณ์ของเทศบาลตำบลบวกค้าง ที่ให้ความสำคัญกับการดูแลผู้สูงอายุ ผู้ป่วยและผู้เปราะบางในชุมชนอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างสังคมที่บ่ทอดทิ้งกันเจ้าในครั้งนี้เจ้า สำหรับข่าวต่อไปเจ้า ทีมงานสสสเจ้าของเทศบาลตำบลบวกค้างและก็สจคเทศบาลตำบลบวกค้างนะเจ้า ได้ลงพื้นที่นิเทศติดตามงานของอบต.แจ้จางเจ้า และก็เทศบาลตำบลบ้านธิจังหวัดลำพูนเจ้า เจ้าวันที่สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเจ้า นางสาวเกษรินมูลรังสี นายกเทศมนตรีตำบลบวกค้าง เปิ้นก็ได้มอบหมายให้นายสุรการเข็มเพชร รองปลัดเทศบาลตำบลบวกค้าง พร้อมด้วยเทศ ทีมงานจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนส่งเสริมสุขภาพนะเจ้า สสส และก็ศูนย์จัดการควบคุม ขออภัยเจ้า ศูนย์จัดการความรู้ชุมชน สจค เทศบาลตำบลบวกค้างเจ้า ลงพื้นที่นะเจ้าที่อบต.แจ้จางและเทศบาลตำบลบ้านธิละปูนเจ้า เพื่อทำการนิเทศกำกับและติดตามความก้าวหน้าของกิจกรรมในพื้นที่เจ้า การลงพื้นที่ในครั้งนี้เจ้าก็มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการทบทวนแนวคิดหลักและวิธีการในการพัฒนาแผนงานและกิจกรรมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เจ็ดเครือข่ายโดยกันเจ้า ตลอดจนพัฒนาทักษะการใช้ข้อมูลเพื่อขับเคลื่อนงานและกิจกรรมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเครือข่ายเจ้า สำหรับข่าวต่อไปเจ้า ในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้า เทศบาลตำบลบวกค้างเจ้า นำโดยนางสาวเกษรินมูลรังสี นายกเทศมนตรีตำบลบวกค้างเจ้า ก็ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบวกค้าง ร่วมกับชาวบ้านและพี่น้องนะเจ้า น้องๆอนุบาลเทศบาลตำบลบวกค้างเจ้า ช่วยกันลงแรงลง กำลังเจ้าทำความสะอาดวัดบ้านล้องก่องข้าวหมู่ที่เก้าเจ้า เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมนะเจ้าต้อนรับการประเมินวัดประชารัฐสร้างสุข ในวันที่หนึ่งกันยายน สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้เจ้า บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นและก็ความร่วมแรงร่วมใจเจ้า ทุกคนช่วยกันอย่างตั้งใจ บอกว่าจะเป็นการทาสีหัว ให้ดูสวยงามและสดใส ตัดแต่งกิ่งไม้ให้เป็นระเบียบมากขึ้น ทำความสะอาดบริเวณโดยรอบ รวมถึงการล้างปืนวัดให้สะอาดสะอ้านเจ้า กิจกรรมครั้งนี้นะเจ้า บ่เพียงที่จะทำให้วัดร้องกองข้าวมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและน่าอยู่มากยิ่งขึ้น แต่ยังเป็นการสร้างความผูกพันให้กับชุมชน ถ่ายทอดคุณค่าของการมีจิตอาสา และการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ให้กับน้องๆเยาวชนและคนในพื้นที่โตยเจ้า สำหรับข่าวต่อไปเจ้า เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้า เทศบาลตำบลบวกค้างเจ้า ณ ห้องประชุมแสงครุราชรังสรรค์ เทศบาลตำบลบวกค้าง นางสาวเกษรินมูลรังสี พร้อมคณะผู้บริหารและผู้อำนวยการกอง เข้าร่วมการประชุมสภาเทศบาลตำบลบวกค้าง สมัยสามัญที่สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่หนึ่งโดยมีนายสมชายตุ้ยคำ ประธานสภาเทศบาลตำบลบวกค้าง นำสมาชิกสภาเทศบาลร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกันเจ้า การประชุมครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีวาระที่สำคัญ ได้แก่การพิจารณาร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อรับหลักการและเพื่อให้การบริหารงานของเทศบาลเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและโปร่งใส โดยเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ติดตามการดำเนินงานผ่านการถ่ายทอดออนไลน์ผ่านช่องทางของเทศบาลตำบลบวกค้าง ซึ่งช่วยเพิ่มความโปร่งใสและความเชื่อมั่นให้กับการบริหารงานของเทศบาลในการประชุมครั้งนี้เจ้า สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบวกค้างและคณะผู้บริหารได้ร่วมกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและเสนอข้อคิดเห็น และร่วมกันพิจารณาแนวทางการพัฒนาท้องถิ่นให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนในตำบลบวกค้าง ทั้งนี้เจ้า การดำเนินงานทุกขั้นตอนเป็นไปตามข้อบังคับและระเบียบที่กำหนดไว้การประชุมในครั้งนี้เจ้าถือเป็นการสร้างความร่วมมือระหว่างคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา และเจ้าหน้าที่เทศบาล ตลอดจนเป็นการแสดงความโปร่งใสต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชน เพื่อให้การบริหารงานและการพัฒนาท้องถิ่น เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และสอดคล้องกับความต้องการของชุมชนเจ้า สำหรับข่าวสุดท้ายเจ้า ต่างเทศบาลตำบลบวกค้างเจ้าก็ขอฝากช่องทางการติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆนะเจ้าของต่างเทศบาลตำบลบวกค้างบ่ว่าจะเป็นช่องทางของ Facebook Live เจ้า งานประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลบวกค้าง รวมถึงช่องทาง YouTube Channel เจ้า ช่องทางภาพเคลื่อนไหวนะเจ้า เป็นช่องทางของ TikTok เจ้า สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะที่มีข้อสงสัยหรือว่าข้อร้องเรียนสามารถสอบถามมาตังอย่างเทศบาลตำบลบวกค้างได้เลยบ่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้เจ้า สำหรับวันนี้เจ้าข้าเจ้านะเจ้ามาแตนปี้วรภาพิญโยจิตเจ้าเกิ่งรายการก็ขอสุมาอภัยตัวนะเจ้าในก่อนหน้านี้ค่ะสำหรับวันนี้เจ้ามีข่าวสารมาประชาสัมพันธ์เพียงแต่อีเจ้าหากข้อมูลข่าวสารต่างๆนะเจ้า ที่พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังนี้นะเจ้าเกิดประโยชน์ผลข้าเจ้าก็ยินดีเจ้าสำหรับวันนี้ สวัสดีเจ้า